สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ อ่า ผมมีอยู่แค่นี้นะ ได้มาแค่นี้เลย อ่า แจ็คหนังนะครับ สีดำนะครับ มีสีดำสีเดียวนะครับ แจ็คหนังครับ พื้นฟ้าครับ ตัวเก่าครับ มีเบอร์สี่นะครับ มีเบอร์ห้านะครับ มีเบอร์หกนะครับ เบอร์สิบมีคู่เดียวนะครับ อ่า ผมขายแต่มือหนึ่งนะครับ ผมไม่ขายมือสองนะครับ พื้นฟ้านะครับ ผมทำคลิปให้เลยนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องขอรูปเพิ่มนะครับ เป็นป้ายตัวนี้นะครับ หนังจะไม่เรียบนะครับ ก็เหมือนหนังตัวใหม่ ตัวใหม่ก็ไม่เรียบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพื้นฟ้านะ พื้นฟ้านะครับ ยิ้มไม่ลึกนะครับ เหมือนตัวใหม่นะครับ อ่า ป้ายนะครับ สามพันหนึ่งนะครับ ผมขายเลย สองพัน ครับ สองพันถ้วนนะครับ หนังนะครับ เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์สิบมีคู่เดียวนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ไม่ให้ลดนะ ตัวใหม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูหนังเฉยๆ อ่ะ ตัวใหม่ยิ้มลึกครับ นะครับ ตัวใหม่พื้นขาวครับ อันนี้ อันนี้ไม่ให้ลดนะ อ่ะ เดี๋ยวคุยอันนี้ เดี๋ยวไปยาว โอเคนะครับ มีเบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หกนะครับ เบอร์สิบมีคู่เดียวนะครับ ผมขาย สองพันถ้วนนะครับ มือหนึ่งนะครับ ไม่ขายของปลอมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ